รู้นะว่าสายตาอ่านเก่งรู้นักรู้นะว่าสายตาอ่านเก่ง เฮ้ แนะนำตัวสำหรับเราที่ขอจัดหา เสือ เฮ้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  อย่าไปในเรื่องนี้แล้วกันนะคะสู่เรื่องเมื่อขี้บาดสู่เรื่อง
เที่ยงลูกเบี้ยครับ
เฮ้เฮ้เฮ้เสือ One two three four มาดูดอกให้ได้เปียง เสีย เฮ้เฮ้ เห็นเธอแรงก็ถือชะตา มักเล่าอยู่ว่าจักสิเห็นจังใดอยากโก จังทางแพ้ได้รับก็ได้ดีแล้ว โอ้ยกะเจ้าตา
ได้บ่ไอ้ได้บ่
คักอีหลี เบิ่งดีๆตรงสเปคหลายเขาสิมังบ่น้องคนสายลาย
ได้บ่ไอ้ได้บ่ บ่ได้พูดอีกยังได้พูดอีกแล้ว
เขาคุณค่าป่านนี้ มายางขายดีแท้ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามันเธออีหลีเอาจังสี่ขอจากสองนาที
ได้บ่ไอ้ได้บ่
สิแนะนำตัวเป็นคนผมสักผิวบักขาวสักเลยตันแค่นี้อยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บอกเมาแล้วหักอยากเจ้าเมียนสิได้บอกเดือตามอยู่ได้
บ่ได้
เป็นคนดื้อ มึนมึนทั้งผัวยานมาเถือกใจอยากจะรับบ่ได้ อย่าไล่สายเฮามาสม กัน เชื่อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะคะจากหนุ่มหล่อหน้าเวทีด้วยแล้วกันเนี่ย
พอเชียงมาดีครับ มาดีครับพอเชียง
มาดูดออกเนี่ย
อิสราเอลบ่
มันตันดังเนี่ย
นั่งดมกองเบิดมือ
ไปหาเนี่ยมาเป็กในเปียง
เป๊กบ่
เออมันมันสิค่ายอยู่ติ
โอ้ยอยากกินเหล้ากินเบียร์แก้วละร้อยเด้อ
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามันเธออีหลีเอาจังสี่ขอจากสองนาที สิแนะนำตัวเป็นคนผมสักผิวบอกขาวสักเลยแต่แค่นี้อยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บอกเมาแล้วหักอยากเจ้าเพียงสิได้บอกเดือเติบอยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ มึนมึนทั้งผู้ให้ญาติบ่เถือกใจอยากจะรับบ่ได้ อย่าไล่สไตล์เฮามาสมกัน เป็นคนผม กันผิวบางขาวสักเลยเต็มใจอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บอกเมาแล้วหักอยากเจ้าเมียสิได้บอกดื้อเติบอยู่ได้ เป็นคนเดือเดือเพิ่นเพิ่นทั้งผู้เคยยานบ่ถึงใจยานจะรับบ่ได้ อย่าไล่สไตล์
เอ๊ะยัง
เขาบ่สมกัน
แงกมาทางนี้
เพิ่นว่า คันผู้ชายขึ้นมาแล้วอย่าลืมเอิ้นผมเด้อเพราะว่าผมใจเพิ่นร้องเพลงก่อนครั้งสุดท้าย
เอ้ย
เออ
ใช้ละครครั้งสุดท้ายต้องขอพิตูน
เพิ่นก็เสียมาอีกอยู่ สายต้นสำหรับรอบนี้อาจารย์ขาผัวมาผัวมาสำหรับรอบนี้แล้วกันนะจ๊ะ
ไอ้ไอ้
ผัวมาซะก่อน
ไอ้ เอาเหล่ามาปั่นน้องน้ำฝนกินนะ
โอ้ย มาทามันมีเสียงเตี๋ย มันก็ตันดังดีแท้
นี่นั่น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 
โอ้ย
นี่นะ
ขอบคุณ คือไว้ถ่ายขั้นมาเอาเรามาให้ไว้ไว้โอ้ยเลือกบอกเพิ่น
ไอ้
ไอ้
ของน้ำฝนเราเพี้ยว
เราเพี้ยวว่าใส่น้ำแข็งเด้อ เพี้ยวเด้อไอ้เด้อ
อันอันนี้ของบางหำก็ได้มาพี่
คันมีคันมีเหล่าขาวกับเหล่าขาวมาได้ไอ้เด้อ เสียงเปิดขึ้นฟ้า
เพี้ยว
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว ป้าป๋าคะ
เพี้ยวเพี้ยว
เหล้าที่จะเอามาให้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะคะเพราะหนูไม่ชอบของแข็ง
Fire fire
อ่ามีเหล้าขาวก็เหล้าขาวมานะคะเพราะว่าหนูหนูไม่กินเบื่อนะคะ
ว้าว อ่า
โอ้ยกินเหล้าฟรีจะว่าท้องเสียบ่เนาะบัดเนาะ
เฮ้ยบทเสียดอก
จ้า
กินสักก้อนโบกแรกโปรโมชั่น
ขอบคุณไอหลายๆนะคะปกติอีหลาบอกกินกินเหล้ากินเบียร์นาเวทีเด้
แมน
มันมันหนาเกือบ
เฮ็ดจังไหนบ่ท่าน
ขั้นกินเหล้าแล้วหีมันอยากเคี่ยวไอ
เออเฮ็ดจังไหนฮะเนี่ย
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่กินเหล้าเมานี่ไปหาไล่สี่หัวเขาตำรวจจับปรับห้าร้อย
ไอ้ใครจะดอกปั๊มหาลอย
โอ้ยคือเป็นอย่างนั้นเนาะ ป้าป๋ามาจากโต๊ะไหนคะ อ่า มีมีมีน้ำใจเล็กน้อยปะคะ มันคือบอกอยากโบกไงจากคอหน่อยๆนะคือ
ไอ้นี่เราขาวกลับมาแล้ว
แม่
นี่
อันนี้คือโซจูเหรอนี่ อ๋อโซจูเหรอแม่
โบแมนโซจู
แม่
โบแมนโซจู
ไม่อย่างน้อยคือมีบักเน่าลอยแก้วมาเนาะบักเนาะ
เราขาวผสมบางน้ำเราป๊อก
อืมไม่บอกก็รู้เลยนี่
ว่า
สี่สิบดีกรีนะนี่
อ่า
แต่ว่าแม่ใส่มะนาวมาใช่ไหมเพราะมันฟูองโลงอยู่ตอนนี้
เราบ่ได้ใส่บักนาวมันเป็นส่วนของมัน
อ่ากินยังเอาจังซี่ชักไหม
ยัง
ให้มันถือกลางนงนะที่กินเหล่าสีซะอย่าจะกินเหล่าขาว
อ้าว
เอา
โอ
กินทำไม้
ยขันบ่ได้เงินก็บ่ได้กินปานใดแล้วเรา
มันบริจายค่าจ้างเขาเด้อคดีบันนี่ล่าปะนี่แม่ มันหนาเกลียดคันนี้หลากินเหล้ากินเบียร์หนาไปที่เอาจังสีสาแม่รับตาซะเด้อ
จังไดว่ามา
แม่รับตาซะก่อนเออ
เอ้ย อันหนึ่ง
แม่ เดี๋ยวแม่แม่
สองสาม
คันอีหลาบ่บอกแม่จะเฝ้าลืมตาได
อันจี จีจ้ะ จะ จะ จะเอ เป็นลูกผู้ใดมาคือกินเหล้าเก่งนะ
แม่
ว่า มึงเป็นหยัง เป็นหยังบอกแม่มาดู
แม่
หยังเอ้ย
แม่
สิบ่ได้เอิ้นเอาบ่ต่อมันก็มาเอา
อีหลาบ่เอี่ยม
เอ้ยกูรู้ว่าเป็นหยัง
แม่จะมาดูเลยเด้อ
เบสแน่นดีขนาด
เออ
ไปนั่งก่อนแม่ไปนั่งจะฟามาแตงได้
เบสมันแน่นดีขนาดว่า
แม่เราแม่คือเปรี้ยวดีแท้คือซ่องแสบแท้น้องหวานเนาะรสนี่แหละเขาว่ารสหวานรับประทานง่ายด้วยเนี่ย
อันนั้นอย่าฟ้า อย่าพึ่งนะฮะ ของน้ำฝนน่ะเบิดเลยล่ะ
จ้า
แต่ของผู้ขาเนี่ย
อ่ะกินก่อน
ยาย แก้วผู้เจ้าออกมาคือเย็นแต่ผู้มีผ้าห่มแก้วนะบ่จักหน่อยเลย
ป้าโทรออกหอนทองกับบับเหล่าขาวอีหลีพี่น้องขาหน้าเวทีสุดยอดหน้าเวทีขอได้นะคะขอได้อีหลีนะคะขอเหล่าขาวได้เหล่าขาว
แมน
ขอเหล่าสีได้เหล่าสี
แมน
แต่ว่ามีอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าท่านให้
เป็นหยัง
เงินตัว
เออ
โอ้ยจะมาให้กินเหล่าฟรีได้เลยมันจะขี่เฮียเด้อ
อย่ามาลังเทือพระกาสิให้อยู่ล่องเบิงซะก่อนเอาขอเสียงหน่อย
อ๋อ
เอาขอเงินนะ
บัตรหน้าที่กินเขามีผู้จ้างเนาะบัตรเนาะ
ได้ไอ้ ป่านี่กันสร้างมันหลายอยู่
ไอ้
จักเคิงซะเนาะเออโอเค
ไอ้ ไอ้จะว่าจ้างเขากินเหล้าขาวติ เอามาอีกในเปียงเศร้าบาคือหักฟิงแท้
เออ
จะว่าขอขี่รถมาแต่ไสนี่ ขอมาแต่หนองบัวลำพูพุ่นเด้อ
เดี๋ยวมาถ้าเกิดไกลแท้
เอาเอื้อยเป็นนักร้องทั้งหนองบัวลำพู
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ขอบพระคุณด้วยสำหรับเครื่องดื่มจากด้านหน้าเวทีเบากันไปแน่แย่กันไปน้ำ
โลกนาทีสีทอง
<laughs> เว้ากันไปแน่แย่กันไปน้ำพี่น้องขานะคะเบาเล่นเบาหัวแต่ว่าเงินเอาอีหลีสวัสดีน้องเอื้อยขอบพระคุณหลายๆเหล่าขาวเจ้าแซ่บอีหลีเอื้อยสุดยอดนะคะโต๊ะที่กินเหล่าขาวนี่มาแต่ทั้งไหนนี่เอื้อย อยู่บ้านเฮานี่ตีเออเป็นอย่างงี้เนาะคนสกลเนาะ เอ้ย ขอบพระคุณค่ะหนูเป็นเด็กดีมากเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอนาคตของชาตินะคะโตมาเป็นอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นเหมือนพี่นะลูกนะ
ครับ เนี่ย อ่า
มันไม่ดีหรอก มันหีเคียว
อย่าว่าหาน้องอยากเป็นนักร้องนักหยังก็เพราะเป็นช่องทางหาเงินอยู่
เอาบ่ จากละเลี้ยวเบิ่งเขาว่าท่านรู้เรียงอยู่ว่าผู้ใดเป็นแดนเซอร์เป็นนักร้องเดี๋ยวนี้
เออ ครับเออ
น้องก็จะอยากเป็นฟังเขียวกับว่าจัก
เออ เป็นนักร้องก็อาชีพโซนจริตอยู่
เออ
เออแต่ว่าจะเป็นอย่างเดียวเป็น
เป็นหยัง
เป็นนักร้องเป็นได้แต่ว่าจะเปลี่ยนอันนึง
เป็นหยัง
เป็นขี้เหล้า
ขี้เราเนี่ยก็เป็นอาชีพสุจริตด้วยนี่
กสุจริตอยู่หันละมันหันอยากเมา
เออ เออ เอากินและบ่
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เครื่องหนึ่งแล้วเรียบร้อย
มาลองเบิ่งตะวันที่นี่เราขาวมันเป็นจังไดจะได้มันเศร้าตันดังบ่
ใส่ลองมึงดู
เออผัวมาบ่เนี่ย
ว่าเราว่าศิลปินตะละเดียอีกเนาะ เอ๊ะ
มาแมน
เอา เย้
เฮ้เฮ้
อิตาเลีย one two three เฮ้ ไม่หาวตัวน่ะ
มันก็จะเป็นคึกๆมาเลย
เฮ้เฮ้
เรายังมาเลย เอ้ยเอาเราขาวไม่นะที่กินนะเอ้ย
เออ อย่าเด้อบ่ได้มีผู้ขับรถคือคือพลคนเด้อ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเขาต้องจบ
เชี่ยว เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวไฟ
เมื่อหัวน้องมาพบ ความโศกที่เขาได้ ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟ
เฮ้ย
ระนองกับอายต้องตายจนใช้กับขย่าขวดสักคนแน่โอกาสกระทำและจำนนต่อ หลักฐานย้อนความมีแหง
อย่ามาจับ เต้นสักคนนี่ไอ้กันสักคน
บ่แม่น และปลานี่ไฟ
โอ้ยสาวบาทแน่
ที่หัวก็ยังหัวใจ
จะสาวนะลูก
จังไหนกันนี้บ่ทัน ก็ย้อนน้องเหงาก็ถึงว่าเขามีใจตรงกัน จะเกิดความสัมพันธ์และปลาแต่ฟ้า และ สิมีแค่ทางใดน้องแม่ พอโตเป็นเป็นเฮ็ดเทียบผลมาแล้วเอาเรื่องเฮา อุกเอาเอาสิรอสิเฮ็ดจังได้มาบนยุคออนไลน์สั่งว่าอีเทนอเด แค่โตไปที่ตอนแก่พา
เดี๋ยวถ่ายน้องออกสักคน
เขาสิขาเขาทิมแม่นทั้งสองเหตุผลฟังบอกเกินดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ
เอาไผ่ ไอ้เออ จะลังเลให้ไผให้เลย
ทันใดหัวก็พังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับหน้าสาว
เอายังบ่ได้หนี
หากว่าสู้เอากันโดนไปความสัมพันธ์
เราว่าไปแล้ว
น้องเล็กลั้นหายใจออกไป ว่า
โอ้ยกินน้ำดิ
ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีเนาะคงสิบ่พบพ่อจังสีแม่แน่นอนลองคิดย้อนลองคิดย้อนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายทั้งที่ให้เฮ็ดดีก็บ่อยได้กินเสือมา
เย้บ่ได้จักเศร้าบ่
เอาไว้ แต่ละว่า
เศร้านั่นแน่
เป็นได้นั้นสิทนอยู่ดอกจังได
เออ
น้องไว้ขอชีวิตอย่าเห็นเลยคนละเอ
สิมาโปรโมชั่นดูแท้
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจนใจก็เสียที
อี เอ้ยเอ้ย
ผัวมาผัวมาจะได้รู้
เด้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 
ว่าชีวิตคู่ของเขามันยากอี